สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวหน้ามนได้เมนูแกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนต์วัวนะคะ หรือแกงผักขี้เหล็กใส่หนังวัวนั่นเองนะคะ เป็นผักขี้เหล็กที่เราต้มมาจากบ้านแล้วเรียบร้อยแล้วก็ อ่า หนังวัวเราก็ซื้อมาจากตลาดนะคะเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งขั้นตอนวิธีการเฮ็ดได้เลยจ้า
นี่จ้า เราก็เอาบักพริก กระเทียม ลงไปตำเลยจ้า ตำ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  นี่ก็เป็นเอ่อหอมแดงเนาะค่ะกับพริกที่เราลงไปตำ ตำแล้วเรียบร้อยหยาบนะคะ ตำหยาบเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็เป็นน้ำยานางที่เราปั่นมาแล้วนะคะเนาะ นี่ค่ะเราก็ใส่ ตะแกรงกรองเลยเลยจ้ะ ข้นๆเลยเนาะค่ะเนาะ ปั่นเองนี่แหละค่ะ ได้น้ำข้นๆ เก็บสดๆจากหน้าบ้านเลยเนาะค่ะเนาะ ใบยานางของเรา เนี่ยค่ะ กรองเอาแต่น้ำเนาะค่ะ กากมันเราก็เอาไปถิ่ม อันนี้ก็เป็นน้ำยานางที่เรากรองแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ เป็นผักขี้เหล็กที่เราแช่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะเนาะ ผักขี้เหล็กพันปีกับหนังหมู เอาบ่แม่นหนังวัว <laughs> หนังวัวน้อยพันปีเด้อค่ะเด้อนี่ นี่แช่ตู้เย็นไว้ตั้งแต่ พุ่นละค่ะ <laughs> กลับบ้าน แล้วก็เราสิใส่หอมแดง กับ พริกแดงพริกชี้ฟ้าเรานี่แหละค่ะ ที่ตำแบบหยาบเด้อค่ะเด้อ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ทิมอัน ตะไคร้ลงไปนำจักหน่อยนะคะ เพื่อความหอมนะคะ เราก็สิปรุงไปเลยเด้อค่ะ ในขณะที่เราตั้งหม้ออยู่นี่เราก็เปิดแก๊สแล้วเรียบร้อย ปรุงรสด้วย น้ำปลาร้าเด้อจ้าเด้อ นี่น้ำปลาร้าของเราใส่หลายก็สิแซ่บหลาย ใส่หน่อยก็สิแซ่บหน่อย ใส่ลงไปสามทัพพี เสร็จเรียบร้อยตามด้วยผงนัวนะคะ ผงชูรสนั่นเองนะคะเนาะ ใส่หลายก็สิแซ่บหลาย ใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะนะคะ อาหารอีสานบ้านเราเครื่องปรุงก็สิบ่หลายเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ผงปรุงรสเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ใส่ลงไปช้อนหนึ่งนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็รอหม้อให้เขาเดือดนะคะ รอหม้อเดือด มีส่ำนี้ค่ะ เครื่องปรุงนะคะ น้ำปลาร้า ผงปรุงรส ผงชูรสนะคะ สามอย่างเท่านั้นนะคะ ก็เฮ็ดให้เมนูอาหารของเราแซ่บได้นะคะ แล้วเดี๋ยวรอหม้อเดือดก่อนนะคะเนาะ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดขั้นตอนอิหยังต่อไป เดี๋ยวรอหม้อเดือดก่อนจ้า ในขณะที่เรารอหม้อเดือดเนาะค่ะ เราก็ได้ผักขามากำหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ผักขายอดยาวๆ ยอดอวบๆ ตามด้วยใบแมงลักเนาะค่ะ ต้นหอมเนาะค่ะเด้อนี่ ต้นหอมช่วงนี้ก็กำลังแพงค่ะ ผักแพงแพงเนาะค่ะเนาะ ซุสิ่งซุอย่างเอามาล้างก่อนเนาะค่ะ ล้างก่อน ผักขานี่ก็ระวังหนามจักหน่อยนำเด้อค่ะ เพราะว่ามันมีหนาม หนามแหลม <laughs> ผักอีตูจ้ะ ล้างลงไปค่ะ ล้างไปค่ะ นะคะ ล้างเสร็จเรียบร้อย บัดทีนี้เราสิมาเด็ดเนาะค่ะ เด็ดผักอีตู เด็ดผักอีตู เด็ดผักขาลงไปเนาะค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะ หลังจากที่เฮา เอ่อ แกงมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะค่ะ น้ำแข็งที่เกาะอยู่ในผักขี้เหล็กกับ เอ่อ หนังวัวของเฮาเนาะค่ะ ก็ได้ละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ผักขี้เหล็กอย่าลืมนะคะ ผักขี้เหล็กกับหนังวัวเฮาล้างทำความสะอาดหรือว่าต้มแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ก่อนเฮาสิเอาใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ เวลาเฮาเอามาแกงก็สะดวกสบายเลยค่ะ เอามาใส่แค่ใส่หม้อแล้วก็ใส่ อ่า น้ำใบยะนางเนาะค่ะ ลงไป แล้วก็ปรุงเครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำแข็งเขาก็สิละลายเนาะค่ะเนาะ แล้วเขาก็จะมีรสชาติตามเครื่องปรุงที่เราใส่ลงไปเนาะค่ะ นี่จ้ะ อาหารอีสานบ่มีอิหยังหลายมากมายนะคะ มีตะไคร้ หอมแดง พริกชี้ฟ้าแดงส่ำนั้นนะคะ ผู้ใดอยากใส่ลูกโดดลงไปก็ใส่เพิ่มได้อีกเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราสิมาซิมรสชาติกันเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดเองกินเองนะคะ ปาด บ่ต้องปรุงอิหยังเพิ่มแล้วค่ะพี่ๆเอ้ย แซ่บแล้ว แซ่บอีหลีเด้อค่ะนี่ ปรุงส่ำนั้นล่ะค่ะ มีน้ำปลาร้าผงชูรส รสดีเนาะค่ะ เดี๋ยวต้มอีกจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ รอให้อ่า ผักขี้เหล็กกับอ่าหนัง จริงๆหนังหนังวัวเพิ่นนั่นต้มมาแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ เปื่อยแล้วเรียบร้อย แต่ว่าเราก็ต้มให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อ เข้าน้ำปลาร้าอีกจักหน่อยก่อนเนาะค่ะ เราจั่งสิใส่ผักลงไปเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ เราก็ต้มไปได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ อาหารแลงของเราคือ แกงผักขี้เหล็ก เราก็สิใส่ผักลงไปเนาะค่ะ ผักที่เราล้างแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ก็สิมีต้นหอม ใบแมงลัก ชะอมเนาะค่ะ นะคะ ถิ่มใส่ไปเลยค่ะ เมนูนี้แกงยามใดถือกลิ่นไปฮอดหน้าปากซอยเลยเนาะค่ะ เพราะว่ากินผักชะอมกับกินนั่น ใบแมงลักของเรามันเตะกันเนาะค่ะ เตะกันไปฮอดหน้าปากซอยเลยเนาะค่ะ เมนูนี้อยากสิบอกว่าแกงยามใดเพื่อนบ้านก็เรียกร้องยามนั้นเนาะค่ะ เพราะว่าแกงยามใดไปส่งเพิ่นยามนั้น <laughs> นี่จ้ะ แล้วเรียบร้อยได้นี่ รอนะคะเนาะ รอให้ผักเพิ่นยุบจักหน่อยเนาะค่ะ เมื่อกี้เขาก็ซิมแล้วเรียบร้อยได้นี่พอนะ โอ้ย แกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์ งัวนะคะ งัวเป็นงัวพันปีพร้อมผักขี้เหล็กกับผักขี้เหล็กพันปีเนาะค่ะ นี่จ้าแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวตักพร้อมเสิร์ฟกันเนาะค่ะเนาะ ไปเลยจ้าตักพร้อมเสิร์ฟนะคะ แกงฮ้อนๆไอทวนๆควันห่วยๆเลยเนาะค่ะ หอมผักขา เรียบร้อยแล้วเด้ค่ะนี่พูนะ ผักขาผักอีตูมาเต็มสตรีมเลยนะคะ เพราะว่า ภาพยนตร์งัวเฮาของเฮานะคะ แซ่บแท้เด้นี่ เอา ตักยั่วๆไปเลยค่ะ โอ้ย แซ่บหอม แล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะแกงผักขี้เหล็กของเรา มาเด้อจ้ะเด้อมากินข้าวแลงนำกันเนาะค่ะ เมนูแกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์งัวเนาะค่ะ แกงแบบอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะสำหรับทุกการติดตามแล้วก็ทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อมื้อนี้สาวหน้ามนก็ขออนุญาตลาไปก่อนคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพ้อกันใหม่นะคะ มื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ